สวัสดีครับผมมาย มายเนทนะครับวันนี้เรารวมกันครบทั้งทีมนะครับเพราะวันนี้เราจะวัดดวงบนเส้นทางมรณะนะครับ มาดูทางนี้โอ้โห อันนี้คือเส้นทางสุดโหดของเราเลยซึ่งตั้งแต่แรกขอขอบคุณโทโต้เครื่องมือช่างคุณภาพที่มาจัดเส้นทางมรณะให้เรานะครับอธิบายกติกาง่ายๆเลยนะครับคือทุกคนจะวัดดวงปุ๊บคุณได้อะไรคุณต้องใช้อุปกรณ์นั้นในการข้ามกระดานของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นนะ
กระต่ายขาเดียว
อะไร
กระต่ายขาเดียว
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 แน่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 
รอคลิปก่อนรอคลิปก่อน เพราะว่าเรามีสองอย่างที่เราต้องบอกก่อนเราเริ่มเล่นเรามีของแจกวันนี้นะครับ
นี่เสื้อโทโต้
แล้วก็หมวกครับหมวกโท
หมวกโทโต้แล้วก็
โต้ด้วย
ไขควง
อันนี้ไขควงแล้วเนี่ย
อันนี้ไขควงไขควง
ขอบคุณโทโต้มากนะครับก็คือว่าถ้าว่าคุณอยากจะได้ของฟรีนะครับคุณต้องทำตามกติกาก็คือกดติดตามช่อง YouTube My Mate Nate Facebook Instagram TikTok และเขียนข้างล่างว่าทำไมคุณถึงอยากจะได้เครื่องมือช่างคุณภาพแล้วเราจะเลือกผู้ชนะโชคดี 10 คนในคลิปนี้นะครับสิ่งสุดท้ายก่อนเราเริ่มเราต้องทำให้เส้นทางมรณะของเราเป็นมรณะนะครับคือน้ำแดงกับไข่นะครับ เอาไข่ลง
เอามากินเหรอ
ไม่ใช่เอามาโยนคุย
เราเล่นอะไรอย่างเงี้ย
มันโยนไม่ได้
เราเล่นอะไร
มันเด้ง
โยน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 
เฮ้ยน้ำแดงกันอยู่
โยนหน่อยโยนหน่อยโยนหน่อย โอ้เฮ้ย
เสียดายของมันต้องอยู่ข้างใน
จริงๆจังๆก็มันต้องเอาไข่มา
ตอก เปลือกไม่ต้องเอาก็ได้
ใช่ ออกไม่เอาเปลือกเหรอ
ไม่เอาเปลือกใช่
ใช่เอาแต่ไข่ดิ โอ้โหจิตใจ
มีไข่พอแล้วเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำแดงด้วย ด่านที่สองสระว่ายน้ำ ด่านสุดท้ายคือแป้งข้าวโพด
แป้ง มา
พอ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  ถ้างั้นเราพร้อมแล้วมีอาสาสมัครไปคนแรกไหม
พี่ชาบ
โอเคครับ
ไป ทำไมผมอ่ะ
หมุนเลยหมุนเลย โอเค
น่าจะผ่าน จังหวะนี้ได้
รอบแรกทุกคนจะเอาแค่เดินให้ได้ก่อนแค่นั้น รอบแรกต้องถือลูกบอล สองครั้ง
สองข้าง
แบบนี้พร้อม
โอ้
มาเลย
จะไปเลย สบาย
ไป
สบาย
รอดได้ไงวะ
ไปดิ
ไปเลย อุ้ยยืดแขนออกยืดแขนออก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรนะ
โอเค
โอ้ย ไอ้ใครปาเขา
ง่ายคนง่ายเลย
ไปกลับไปแล้ว
โอ้ย ไอ้นาย โอ้ย
อ๋อ
มึงรอเดี๋ยวตามมึงมั่งกับมึง
ไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวไปแล้ว
โอเคโอ้ โอ้ ก็คือว่าถ้าเดินอย่างเดียวมันง่ายเกินไปเพราะฉะนั้นรอบสอง เราต้องเอามาวัดดวงนะครับโอเคพร้อม
โอเคพร้อมมา
โอเค
ได้อะไรก็
ตามนั้น
ตามนั้นเลย
อะไรวะ
ดอ
ดอเทนนิส โอเคมา
ใครคนแรก
คนแรกเท่าเดิมเลย
เอาเท่าเดิม
ไปเลย
จิตใจเราได้เลย
เป่าลูกนี้กันเกินไป
พร้อมพร้อมพร้อม เฮ้ยไม่มีประโยชน์ เฮ้ย
ทำไมเนี่ย เล่น MV เหรอ เล่น MV เหรอ
โอ๊ย เดี๋ยวคนละลูก
เฮ้ยลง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 
เดี๋ยว เมื่อกี้ตอนเริ่มเกมเราบอกว่าโยนกันคนละลูกไม่ใช่เหรอ
เราบอกว่าอย่างน้อยคนละลูก
เริ่มไปเร็ว
ไปเลยไปเลย
Nope.
อะไรวะ เล่นมุกอะไร
ลงเนี่ยดูภาพช้าภาพช้า
มันลื่นเมื่อกี้ผมจะโยนเสร็จก็โดนพี่
คนต่อไปคนต่อไป
โอ้โห แต่ละคนแบบว่าโคตรพร้อมอ่ะ
พร้อม
ไป
เอาเลตุ้มเปลาลาเลตุ้มเป
เย้ อี โอ้โห โคตรคาวเลยอะ
เมื่อกี้บอกพี่บอยทำเสียงเรือ มึงขึ้นมาครึ่งท้อเลย แล้วผมกลืนลงโอ้โคตรเจ็บเลย
กลิ่นมันแย่มากอะตอนนี้กลิ่นมันแย่มากเลยอะ
เส้นทางลูกผู้ชาย
มันซิแพคขึ้นแล้วเนี่ย
เส้นทางลูกผู้ชาย มันต้องมีชุบไข่กันบ้าง
เดินไกลไม่ต้องเดินไกล โดนกล้องโดนกล้องโดนกล้อง
คนอื่น เส้นทางมันไม่มีปัญหาแต่เมื่อกี้กอล์ฟกับพี่บอยเอาน้ำแดงมาขึ้น พร้อมไป
บอยลาดน้ำแดงให้ไปเดวบอยเนี่ยน้ำแข็งใสน้ำแข็งใสบอย
มาดิมาดิมาดิ
บอยจัดมา
มันลื่น ลื่น มันโดนลูกเทนนิสนะเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปียกน้ำก็โอเคแล้ว เอาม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 า
มา
เฮ้ย โก้
ขาเดียวแล้วทางลื่นด้วย ปรึกษากันแล้วไม่โยนนะ ปรึกษากันแล้วไม่โยนนะโอเค
เอาเลย โอ้ย
นะ
หน้าลงทั้งแอป
ยากมากกระต่ายขาเดียวลื่นด้วย
มาเลย
ไปเลยมาไป
ขาเดียว
ไป ตื่นเต้นเล่นจริง
พร้อม
ไป
ไม่หัก
ต่อให้เอ็มนิดนึงเพราะว่าเอ็มเอ็มขาเจ็บให้คานแล้วกัน
ใช่ คานที่ขาได้คานที่ขา
ไปเลย ไป
นั่นแหละ
จับ ไปไปไป
จับมาเฮ้ยเอาจับนอกเส้นทาง
จับไม้อย่างเดียวจับไม้อย่างเดียว ไปขวาไป
เดี๋ยว
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายไปถูก ซ้ายขวา
ผมลงน้ำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่
เรือ
ไม่
ขาหัว
ไม่ต้องเล่นแล้ว
พี่บอย มันลื่นมากนะ
เอาเลยได้
เอานะ
ไปกระโดดสิ
เฮ้ยตั้งใจลงอ่ะ
มันต้องลงตะกี้เนี่ย
ไอเอ็ม อันนี้นายตั้งใจลงไหม
ไม่หัวล้อด้วยแล้วมันลื่นด้วยตรงนั้นอ่ะจะดูอย่าดูอย่ารู้เอง
ไป
ลื่นไหม
ลื่น
ลื่นไหม
ปวดแป๊บเลย
ใช่มันปวดแป๊บ
เฮ้ยมันจริงว่ะ
ลื่นไหมมันปวดแป๊บ
ใจมันขาขึ้นขาขึ้น ไปไปไปห้ามโกงเลยนะ
อีกที
มันลื่นมันลื่นมันลื่นจริง
ก็ใช่ไง
ลื่นลื่น
อ้าวลงเยอะ
อุ้ยลื่นอุ้ย
<laughs>
มันเหมือนมันมีชั้นฟิล์มอ่ะ
ไข่
ชั้นไข่อ่ะแล้วมันแบบพอเหยียบปุ๊บมันแพร่อ่ะเมื่อกี้
เอาเลยก๊อฟ
โอ้เข้าใจความรู้สึกแล้วว่ะยังไม่ได้ออกเลยอย่าเถอะ เราเป็นคนวางแผนมือปล่อยจะตีหักเลย
ก็มันยังไม่ถึงออกเลย เอาเลย
เห็นไข่เปล่า
มาตรงนี้แหละพี่ ตรงนี้แหละมา
นี่เห็นไหมเห็นไหมขามันต้องยก
เดี๋ยวเมื่อยขา
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวเมื่อยขาแล้ว
มันไม่มั่นใจมันไม่มั่นใจ เข้าใจยัง
เอาไหนบอกยกขาไง
ลงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ย เอาดิเอาดิ
เกลียด
เอาดิ
เกลียด
เย้ กินไข่ กินไข่
มาผมจะเอาชนะให้ได้ โอ้ยน้ำแดง ถ้าผมเลยน้ำแดงได้ผมรอดมันสบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้ารอดน้ำแดงได้ผมสบาย เป็นไงล่ะ
ข้อมือ ใช่โอเค รอบสุดท้ายมาเลย เมื่อกี้ผมตกแล้วมันเจ็บข้อมือเลยผมที่ผมเพิ่งผ่าตัดมันไม่ ผมไม่ควรจะเล่นอีกมันโคตรเจ็บ เดี๋ยวผมจะเชียร์คนอื่น มาเดี๋ยวรอบสุดท้ายนี้ทุกคนจะหมุนเอง
ใครได้ไหนอันนั้นใช่ไหม
ใช่
จักรยานไปจักรยานนะอย่าเป่าจักรยานจักรยานจักรยาน
จักรยานจักรยาน
สกูตเตอร์สกูตเตอร์สกูตเตอร์
เอาไหนเลือกเอาให้เลือก
มีสอง
อันใหญ่หรืออันเล็ก
มีอันไหลอัน
ดำด้านหรือดำเงา
โอเคถึงตามผมนะพี่ก๊อฟได้อะไรสกูตเตอร์
มึงเอาปะล่ะ
ไม่เอา
จักรยานจักรยาน เดินถอยหลัง
เดินถอยหลังโอ้เดินถอยหลังโอ้ง่าย
มาต่อไปของพี่บอย
ไป ปั่นจักรยาน จักรยาน
ดอกปิงปอง
จักรยาน
ดอกปิงปอง
จักรยาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จักรยานจักรยาน
รอด
จักรยาน
กรรมการให้จักรยาน
จักรยานจักรยาน
มัน50-50ให้จักรยาน
มาเราเอ็มหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
จักรยาน จักรยาน จักรยานไป อย่ารอดนะเฮ้ย
เก็บตัวอาบน้ำ
รอดอะ
ครับ
จักรยาน
มาเลยเฮ้ย
อะไรน่ะสกูตเตอร์สกูตเตอร์อะไร
กล้อง
ดอกปิงปอง
ดอกปิงปอง
ได้
ไป
ต่อไปดอกปิงปองไม้เทนนิส
ลีลาเยอะว่ะลีลาเยอะจริงเดี๋ยวจริงไปเร็ว
ไปเลย
เอาเร็ว
โอ้ โอ้ โอ้
บอกความจริง
โอเคโอเคไป
จักรยาน จักรยานจักรยาน จักรยาน
หนึ่ง สองสาม
ไม่ได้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 
อะไรเนี่ยไข่เลยไข่เลย
บ้า
ไข่เลย
ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอดเลยชุบแป้งทอดหมุนนี้ลงน้ำแล้วก็ชุบแป้งไปเลย
อะไรวะชุบแป้งทอดก็ไม่ได้บอกอ่ะ
อันนี้ประชาธิปไตยไหมชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอด
หนึ่งสองสามแป้งทอดมาเลย
เฮ้ยไป
ไปกีฬา
แป้งข้างเดียวด้วย
เฮ้ยลงน้ำลงน้ำเลย
ลงน้ำเอากลับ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 
ชุบแป้งเสร็จแล้วต้องทอดต้องทอด
น้ำ เฮ้ยลื่นลื่นลื่น
อะไรนะ
ยากอยู่นะยากอยู่นะ
ชูแขน
ไปไปให้สุดนะไปให้สุดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาดิซ้ายขวาดิ ชอบโกงอ่ะโค้ชนายอ่ะ ไปอีก
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงอีกอีก อีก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 
รอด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  ไป คนสุดท้าย คนสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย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 มาว่ะ
เก้าเก้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายสบาย
เปื้อนหัวด้วย
อุ้ย
จะแกล้งเขาจะแกล้งเขา
บอยเล่นมุกเหรอ
จะเดินมาแก
ใครมันลื่นจริงๆเนี่ย
มันลื่นแบบ
มันลื่นอยู่น้ำสบู่อีก
แป๊ดเลยอ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และขอขอบคุณโทโต้เครื่องมือช่างคุณภาพที่ช่วยเราตั้งทุกอย่างวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ